นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ หุบผาสวรรค์ มันจะมีทั้งหมด3จุด จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ น่าจะเป็นตรงนู้นนะครับ
พร้อมมาพี่จิ๋ว
พร้อมไม่กว่านี้แล้ว บันไดน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ
ประวัติของหุบผาสวรรค์นะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ3ศาสนานะครับ ที่อยู่บนเขา จะมีศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาฮินดูนะครับผม
นะครับทุกคนทางขึ้นน่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ น่าจะมีลิงตลอดทาง น่ารัก มองหน้าเหมือนจะเอาเรื่องเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
เรามาซ้อมขึ้นเทรลป่ะเนี่ย
<laughs>
อะไรอะซ้อมขึ้นบันไดอะ
นี่เราจะมาดูนนสาธิตการจ็อกขึ้นไปนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห หลอกง่ายจังวะ ไปถึงที่พักเลยอีกนิดนึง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  โอ้โหสุดยอด อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดินดีกว่าเราเดินดีกว่า เหนื่อย เขายังเด็กอยู่ ข้างหลังสวย เดี๋ยวเราจะไปนี่ก่อนป๋า
ข้างบนลมเย็น
เดินไปเลยเดินไปเลย สวยจัง เราจะไปดูข้างในกันนะครับ
ข้างในน่าจะสวยนะพี่
ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่ง กระบองเพชรนะครับ Go go go
โอ้โหเหี้ยเครื่องบันไดแก
นี้แล้วกัน ลุยลุย นี่ครับ จุดสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราไป ดูพระเยซูกันก่อน คณะแสวงบุญนะครับ ไม่รู้ว่า มาทำบุญหรือว่า <laughs> ทำอะไรกันแน่ นี่มาซ้อมเทลชัดๆ สวยๆข้างหน้าถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ครบทั้ง3ยอดแล้ว
ประมาณเดือนเดียวกันนี่แหละที่ไปเปลี่ยนนะที่ให้หนึ่งลากไปให้ อ่ะเฮ้ยใครมาถ่าย
มีคนแอบถ่าย
นินทาอะไรไม่รู้ก็เลยถ่ายไว้
เอาแต่ตอนชื่อใช่ไหม
นนไปก่อนนนนี่ก็ไม่ไป
นนท์จะไปก่อนหรือว่านนท์จะไป
นนท์จะไป 2 ทุ่ม
ตอน
ผมอะ
นนท์จะไป2 ทุ่มใช่ไหม
จะไปก่อนไหมหรือยังไง
ก่อนก็ได้
อ่ะแล้วแต่เองอะ
เออ
ทำใจแป๊บ ครั้งนี้ก็ไม่เหมือนครั้งก่อนเพราะว่าเหนื่อยเบากว่าเดิม กินข้าวมาครบ นั่นแหละ แล้วก็มันก็สนุกดี เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวกัน
ที่เลน
เราต้องทำท่าอย่างนี้นะ ได้ นิ่งๆ1 2 3นิ่ง1 2 3นิ่ง
1 2 3
ตอนนี้เราก็เริ่มจ็อกแล้วนะ เรามาดูนี่ทำอะไรอะครับคุณครับ ทำอะไรครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาเอิร์ธไปคน
หมดแล้วเอาเอิร์ธชวนเอิร์ธขึ้นด้วยนะ นี่นะครับนัดล้างตาใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว ชิวๆครับยังชิวๆอยู่เลย ขนาดมีรถมายั่วให้ขึ้นยังไม่ขึ้นคิดดู
เรียกไม่ทัน
อ๋อเหรอ
มันไม่ใช่แค่การมาออกกำลังกายแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นสิ่งที่เราชอบไปแล้ว และถ้าเราได้ชอบไปแล้วอ่ะต่อให้มันเหนื่อยนะครับ มันก็คุ้มค่าที่จะทำมันอยู่ดี แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ชอบแล้วมันไม่ใช่ ก็อย่าไปฝืนทำมันนะครับ คนเรามีทางเลือกเสมอนะครับผม
คนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าพร้อมกันเนี่ย ไม่น่าจะรอด
ขึ้นมาแล้ว